สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบองบองหรือเปล่า สวัสดีค่ะ เอาไม่พูด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาไม่พูด สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อโอเด็ต70นะ
ชื่อโอเด็ต70นะ
แล้วเธอชื่ออะไร
เอาเธอชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฉันมากับพี่สาว 2,000ฉันมากับพี่สาว2,000เอาไม่รู้จักเหรอ
นี่ฉันมากับ รู้จักเหรอ
เธอรู้จักหรือเปล่าเนี่ย ฉันมากับพี่สาว2,000
มากับพี่สาว2,000
มากินกาแฟ
กินกาแฟ
เธอไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยไหมคะบองบอง
ไหมคะบองบอง
ฉันเนี่ย เธอ
เนี่ย เธอ
ฉันอยู่เพจฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
อยู่เพจฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
เธอรู้จักไหมบองบอง
รู้จักไหมบองบอง
เขาบอกว่า เขาบอกฉันว่า
บอกฉันว่า
โอเด็ต70พูดไม่รู้เรื่อง
โอเด็ต70พูดไม่รู้เรื่อง
พี่สาว2,000ขี้โมโห
สาว2,000ขี้โมโห
เด่นนภามึนตลอด
นภา บึน
มึนตลอดเลยเด่นนภาน่ะ
ตลอดเลยเด่นนภาน่ะ
เธอมาที่นี่นานหรือยังบองบอง
มาที่นี่นานหรือยังบองบอง
แต่ฉันเพิ่งมานะ
ฉันเพิ่งมานะ
ทำไมเธอเรียนปากฉันเนี่ย
ไอเธอเรียน
ทำไมเธอพูดเรียนปากฉัน
ไอเธอพูดเรียนปากฉัน
สบายดีไหมเนี่ย
ไปดีไหมเนี่ย
เธอนี่นะ
ตอนนี้นะ
จะต้องไปกินยาแล้ว
ไปกินยาแล้ว
พูดตัวเองบ้างก็ได้นะ
ตัวเองบ้างก็ได้นะ
บองบอง
บอง
บองบอง
บอง
บองบอง
บอง
ร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อยสิ
เพลงให้ฉัน
ร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อย
เพลงให้ฉัน
โล1 2 3 4
1 2 3
อ้าวเธอเสียงเหมือนพระเลยอ่ะ เธอเต้นทั้งวันเหนื่อยไหม
เต้นทั้งวันเหนื่อยไหม
แต่ฉันไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยนะ
ร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อย
เพลงฉัน
ข้าเจ้า ข้าเจ้าเป็นสาวป่าหิว แฮมบอเร็วเร็วก็จะเป็นผีแล้ว
บอเร็วเร็วก็จะ เป็นผีแล้ว
ตึงวันมีบ่าวมาแอว
วันมีบ่าวมาเอว
มาอู้มาแซวจะฮือเป็นผีพง
อู้มาเซล
มาอู้มาแซวจะฮือเป็นผีพง
อู้มาเซล
มาอู้มาแซวจะฮือเป็นผีพง
อู้มาเซลจังเป็นผีพง
ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ
ไอ
ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ เอาไม่ลองล่ะ
เจ้าจะเลือกเอาไผ ไม่ลองอ่ะ
จะจวนเจ้าตายไปอยู่ในโลง
ชวน ไปอยู่ในโลง
เปิ้นบอกจะเป็นผีหูดังโด่ง
เปิ้นบอกจะไปหินยางโดง
ไปนอนในโลงจะได้เป็นผีชั้นดี อ้าว เปิ้นบอกว่าจะมาฮับ
บอก
ข้าเจ้าก็พับผ้าปูสะลี
เจ้า